นับถอยหลังก่อนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยกรณีนายกแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกว่ามีความเหมาะสมหรือไม่เดิมพันเก้าอี้นายก มุมนักวิเคราะห์การเมืองบอกว่านายกมีโอกาสรอดกว่า 90% ถือเป็นการเดิมพันเกมครั้งสำคัญของผู้อยู่เบื้องหลังที่ใกล้ได้รับอิสรภาพมีโอกาสกระชับอำนาจการเมืองอีกครั้ง ก็ไปกินสุกี้ไง แล้วโมโหตากล้อง แดกนิดเดียวไอสัตว์เนี่ยมันโง่มันควายมันถึงไม่รวยมันถึงไม่เจริญมันถึงทำอะไรก็เจ๊งหมดไอสัตว์เนี่ย ไปแดกสุกี้ สองคน รวมค่าไอซุปอ่ะฉันให้ไป700แล้วเด็กมันทอนบอกไม่ต้องทอนและไอสัตว์เนี่ยบอกแม่ผมขอไปตักอาหารกินไปเอาอะไรรู้ป่ะ ไปเอาเกี๊ยวกรอบพ่อมันตายไอสัตว์ สั่งสุกี้ให้มันแดกเนื้อ3 จานมันไม่แดกไอสัตว์เนี่ยแดกเกี๊ยวกรอบแผ่นเกี๊ยวทอดกรอบอ่ะไอสัตว์ถ้ามันจะแดกแผ่นเกี๊ยวทอดกรอบมันก็ไปแดกที่บ้านมันไปซื้อตลาดบ้านมันถุงละ20 บาทไปแดกให้พอ นี่กู จ่ายไป350ให้มันแดก2 คน700แล้วมันแดกแผ่นเกี๊ยวทอดกรอบแล้วอิ่มไอสัตว์เนี่ย แล้วไม่ยอมแดกบอกทำไมไม่กินมันบอกว่าอิ่มแล้ว ต่อไปไม่ต้องให้มันแดกไอสัตว์เนี่ย ฉันบอกมันละต่อไปกูไปแดกที่ไหนมึงไม่ต้องแดกมึงนั่งดูแล้วถ่ายอย่างเดียวกูไม่ให้มึงแดกละไอสัตว์มันไม่คุ้ม คิดดูไปแดกสุกี้มันไปตักแผ่นเกี๊ยวทอดกรอบแดกอ่ะ ถ้าแผ่นเกี๊ยวทอดกรอบมึงไปซื้อตามตลาดนัดแถวบ้านมึงถุงละ20 บาทเยอะแยะไอสัตว์ทำไมจะต้องมาแดกอย่างนี้350ไอควายพ่อมึงตายไอสัตว์มึงถึงไม่เจริญมึงถึงไม่รวยไงมึงทำอะไรถึงเจ๊งหมดไงไอสัตว์ คือโง่มากอ่ะ ฉันว่ามันบอกก็เห็นแม่เนี่ย น้ำซุปสองหม้อสองฝั่งฝั่งหนึ่งมันจะแดกต้มยำก็ใส่ของมันต้มยำของกูแดกมาล่ากูก็ใส่หมูสามชั้นมันบอกว่าน้ำในหม้อกูกระเด็นไปใส่หม้อมันมาก็มึงตักไปหมดแล้วกูค่อยมาใส่หมูทีหลัง ไอสัตว์นี่เรื่องมาก ดูซิว่าเวลามันไม่มีจะแดกมันจะเรื่องมากอย่างนี้มันไปแดกข้าวแกงอ่ะที่ขายในกระทรวงมันอ่ะเขาก็ทำแกงหมูแกงอะไรก็ตั้งอยู่ติดกันน่ะ มันเรื่องมากไอสัตว์เนี่ย วันนั้นฉันไปกินก๋วยจั๊บอ่ะ ตรงไอ้ยูเนียนมอลล์อ่ะเขาขายแต่หมูหมดมีแต่ไข่เยี่ยวม้าไอสัตว์นี่หิวมันยังแดกไข่เยี่ยวม้าอย่างเดียวเลย แต่เขาก็หมูกับหมูโจ๊กหมูก๋วยจั๊บหมูหมูกรอบกับไข่เยี่ยวม้ามันก็วางอยู่ ติดกันเลยอ่ะทำไมมันแดกได้ไอสัตว์เนี่ย มันเหี้ย เพราะมันเงินเราจ่ายไม่ใช่เงินมันจ่ายไง เงินฉันเป็นคนจ่ายไม่ใช่เงินมันจ่ายมันก็เลยไม่รู้คุณค่าเงินต้องปล่อยให้มันอดไอสัตว์เนี่ย เราให้มันแดกดีเกินไปให้มันดีเกินไปจนมันเคยตัวไม่รู้จักคุณค่าเงินไงไอสัตว์เนี่ย ต้องให้มันไม่มีแดก แล้วพาบอกทำไมมึงไม่แดกให้มันเยอะๆแดกให้มันเยอะๆแล้วจะได้อิ่มไปถึงพรุ่งนี้มันจะได้ประหยัด แดกบุฟเฟ่ก็ต้องแดกให้เยอะๆแดกแล้วก็อิ่มไปถึงทั้งวัน ไปแดกบุฟเฟ่มื้อหนึ่งแล้วอิ่มไปทั้งวันจะได้ประหยัดไอสัตว์นี่ไปแดกแผ่นเกี๊ยวทอดกรอบ กูลวกเนื้อให้มันตั้ง3 จานมันไม่แดกเลยไอสัตว์เนี่ย มันเหี้ยมันโง่มันควาย ต่อไปไม่ต้องให้มันแดกไอสัตว์เนี่ย หามือถือไม่เจอหงุดหงิดเนี่ย เอาขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนหามือถือไม่เจอ มือถือที่จะไล่หาไม่เจอ แล้ววันนี้มันไส้อีดอกทองคนนึงอ่ะ มันสั่งของเตมูอีควายอีช้างลากเย็ดอีเหี้ย มันบอกซื้อไป600 กว่าบาทอุ้ยน่ารักน่ารักโคตรพ่อโคตรแม่มึงสิอีดอกทอง ของที่มึงซื้อมาน่ะ มันทุเรศในประเทศไทยมึงรู้ป่ะหมวกที่มึงใส่อะในประเทศไทยเขาขายอยู่25 บาทอีควายซื้อไปตั้ง100 กว่ายังบอกอุ้ยน่ารักอีควาย คนอย่างมึงน่ะมันหนักแผ่นดินอีดอกทอง แล้วชุดที่มึงใส่นั่นน่ะ มึงรู้ไหม เบอร์เบ้เขาขายชุด150แพลตินัมก็150ขาสั้นกับเสื้อแขนสั้นนั่นน่ะเขาเรียกว่าชุดนอนอีควาย ซื้อมาตั้ง400ยังบอกอุ้ยถูกน่ารักอีควายโง่สมองหมาปัญญาค่ะถ้าประเทศไทยมีผู้หญิงดอกทองเหี้ยๆอย่างมึงเนี่ย โง่อย่างมึงเนี่ยประเทศไทยมันจะเจริญได้ยังไง เตมูนะมันเหี้ยมันเป็นแอปเหี้ยแอปเกิดมันมาขายในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้เสียภาษี มึงรู้หรือเปล่าอีดอกทองมันต้องรณรงค์ต่อต้าน อีพวกทุนจีนที่เข้ามาแย่งคนไทยจนคนไทยเจ๊งกันหมดตอนนี้มึงรู้หรือเปล่าอีสัตว์ ก็ยังมีคนไทยหน้าโง่ไปยืนเข้าคิวแดกของมันเนี่ย วันนี้กูไปเห็นเนี่ยกูเห็นแล้วกูเจ็บปวดหัวใจเนี่ยตอนไปแดกสุกี้ตีน้อยอ่ะ ที่ห้าง JC อะไรเนี่ย ตรงไอ้ข้างๆตลาดปัทมกรน่ะ เห็นคนไทยไปยืนแดกไม่สวยอ่ะเข้าคิวอ่ะ พวกมึงยังโง่ยังไม่มีจิตสำนึกเลยไปแดกของมันทำไมมันมาแย่งคนไทยทำมาหากินทั้งพวกเราเจ๊งกันทั้งประเทศแล้วอีควาย โง่ มันไม่ได้ดังใจอีพวกคนไทยหน้าโง่ทั้งหลายไอ้รัฐมนตรีหัวควายน่ะ ไอ้ภูมิธรรมถ้ามึงไม่มีปัญญาแก้ไขเรื่องขึ้นภาษีทางการค้าเหยียดเลยยกเลิกการค้าเสรีมึงไปยกเลิก มึงลาออกไปเลยไอ้ภูมิชัยภูมิธรรมเวชยชัยไอ้อ้วน และไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอ่ะแล้วจีนน่ะมันเอารถบรรทุกมาตั้ง10,000 คันแล้วมาแย่งคนไทยทำงานหมดแล้วรถคนไทยอ่ะจอดอยู่10,000 คันรอไฟนั้นยึดอ่ะ มึงไม่มีปัญญาแก้ปัญหามึงก็ลาออกไปไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ มึงต้องเด็ดขาดต้องยกเลิกเลยการค้าเสรีเพราะเราเสียเปรียบ เราเสียเปรียบ มึงไม่มีปัญญา มึงบอกว่า ไม่กล้าไปทำเขากลัวเดี๋ยวจีนน่ะ จะมาทำกับเราพ่อมึงตายเราเสียดุลการค้า เราเสียดุลการค้าปีหนึ่งเป็นล้านล้านล้านนี่แค่ครึ่งปีปาไป750,000 ล้าน มึงจะไปกลัวทำเหี้ยอะไรฮะไอ้ภูมิธรรมไอ้ควายไอ้โง่ ถ้ามึงโง่อย่างนี้มึงไม่ต้องมาเป็นรัฐมนตรีหรอกไอ้อ้วน ลิชชี่ออนเนตแม้โด่งดังไม่เคยลืมบ้านเกิด ขึ้นกระบะปาแฟนหนุ่มกับดอย ตีน้อยไม่โดนปราบน้องเขาน่ารักคนรอคิวตั้งเกือบ200คน แล้วตากล้องเอารถไปจอดกูก็ไปขอร้องเขาบอกว่าขอแซงคิวหน่อยได้ไหม แล้วคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ที่ว่าคอยเก็บเงินบอกไม่ได้ต้องตามคิว แม่เลยบอกไปตามหัวหน้ามึงมาคุยกับกูกับตามเจ้าของมาคุยกับกู มันก็เลยไปตามหัวหน้ามันมาหัวหน้าบอกได้แล้วเขาก็ให้แม่นั่งจริงๆอะข้างในโต๊ะว่างอยู่20โต๊ะแต่ว่าเขาไม่เรียกลูกค้าเข้ามาเพราะเขาทำไม่ทัน พนักงานเขาหยุดหมดมีน้อยไงอาหารก็ยังทำไม่ทันไง เขาก็เลยแบบว่าให้ค่อยๆทยอยเข้ามาจนเขาทำอาหารเสร็จอะไรทันแล้วเขาถึงจะให้เรียกคนเข้ามาไงเข้าใจหรือเปล่าแต่น้องเขาน่ารักเขาเอามาให้แม่แบบพิเศษอะไรคนอื่นน่ะคงไม่ได้เยอะอย่างนั้นหรอกเขาถาดใหญ่มาให้เราเลยเราก็ทำสนุกอ่ะเขาไม่ได้ปรับเราหรอกเราติปเขา2คน520แล้วก็บอกถ้าใส่มาล่าเนี่ยต้องเพิ่มอีกถ้าเป็นน้ำหมาล่าต้องเพิ่มอีก50 บาท100นึงก็ไม่รู้กูฟังแล้วกูก็ลืมกูเลยให้ไป700แล้วน้องเขามาทอนกูบอกไม่ต้องเอาติปไปเลยก็บอกเอาไปรวมติปรวมกล่องติปรวมนะบอกโอเคโอเค น้องเขาน่ารักเขาบริการดีผู้จัดการร้านเขารูปหล่อมากไอสาขา JVC อะไร ข้างตลาด ปัทมกรเนี่ย คือโมโหตะก้องไงไอสัตว์นี่ไงก็วันนั้นไปแดก MK แพงจะไปหาแดกได้ครึ่งท้อง900แล้วไม่ทอนให้กูแต่อันเนี้ยเขาให้มาตั้งเยอะแต่มันไม่แดกไอสัตว์เนี่ย ไปแดกเกี๊ยวทอด กูเลยบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยกูไปแดกที่ไหนมึงไม่ต้องแดกมึงนั่งดูอย่างเดียวไอสัตว์กูไม่ให้มึงแดก ดัดจริต จนแล้วยังดัดจริตอ่ะ คือจนแล้วดัดจริตกูหมั่นไส้ ใช่กูจักรพันธ์ มึงมาแดกแล้วมึงกูจ่ายไป2 คน700ถ้าหัวละ350แล้วมึงแดกแต่แผ่นเกี๊ยวว่ะ ก็ไม่ต้องให้มันแดกไอสัตว์เนี่ย จนจะตายหาเงินเดือน 15,000รับราชการมา13 ปีไม่ทุกวันนี้ไม่พอแดกนะ กูเนี่ยเลี้ยงดูมันทั้งครอบครัวนะมึงรู้หรือเปล่า ค่าไฟก็ไม่มีจ่ายค่าน้ำก็ไม่มีจ่ายค่าลูกจ้างมัน2 คนก็ไม่มีจ่าย ไอสัตว์เนี่ยพอวันนั้นกูโมโหมันทำงานให้กูไม่ดีกูไม่จ่ายเงินเดือนมันไอสัตว์นี่มาทวงเลยอ่ะ ส่งใบที่ก็จะตัดไฟเลยส่งมา31แต่ใบตัดไฟ30มันอาจจะทำเอกสารปลอมขึ้นมาก็ได้ไอสัตว์เนี่ย มันเหี้ย คือจนแล้วไม่เจียมตัวจนแล้วดัดจริตไงทั้งที่ไม่มีจะแดกแต่ดัดจริต แล้วมันไปซื้อร้านเซเว่นน่ะอาหารกล่องในเซเว่นน่ะเขาก็หมูกับเนื้อเขาก็ปนกันเห็นไหมเกี๊ยวหมูเกี๊ยวอะไรอาหารที่ผัดด้วยหมูก็เขาก็อยู่ในตู้แช่เดียวกัน ไอสัตว์นี่มันดัดจริต จนไม่มีจะแดกจึงดัดจริตกูต้องดัดสันดานมันไม่ต้องให้เงินเดือนมันไอสัตว์เนี่ย พอดีกูจ่ายค่าซ่อมเกินไปมันยังไม่ได้คืนกูไอสัตว์เนี่ย ค่าซ่อมรถไงโอนเกินไปไงแล้วกูมาดูใบเสร็จอ้าวกูโอนเกินไปเกือบ 5,000 ไอสัตว์นี่ไงมันมาทำงาน3 วันแล้วทำไม่คุ้มเมื่อวานทำแค่ 2-3 ชั่วโมงก็ไปหาหมอผ่าตัด โรงพยาบาลพระมงกุฎมันเป็นทหารต้องไปโรงพยาบาลพระมงกุฎไอโรงพยาบาลเฮียนี่ก็ไม่ทำให้มันบอกว่าต้องมาวันอังคารเป็นแผนกศัลยกรรม เป็นไอตาปลาบูดขึ้นมาอย่างเงี้ย ทีอีพวกพม่าไปมึงทำให้มันอีพวกโรงพยาบาลทั้งหลาย พวกแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมึงรักษามันทำไม มึงต้องมีมาตรการเด็ดขาดไม่รักษาให้พวกมันและเนรเทศพวกมันกลับประเทศไปให้หมดไม่ให้พวกมันเนี่ยมาแย่งคนไทยแล้วนี่คนไทยไปผ่าตัดมึงก็ไม่ยอมทำให้อ่ะ มึงก็ไม่ยอมทำให้ แล้วมึงก็รัฐบาลมึงก็ปล่อยให้พวกแรงงานต่างด้าวเนี่ยตั้งเกือบ10 ล้านคนน่ะตอนนี้รัสเซียทั่วทุกประเทศทั้งหมดรวมแล้วอยู่ในประเทศไทย30 ล้านคน มาแย่งโรงพยาบาลใช้ แล้วคนไทยก็ไม่ได้ใช้บริการใช้สมองสิ ไอ้เศรษฐา ไอ้สมศักดิ์เทพสุทินมึงมาแหกตาดู ตามโรงพยาบาลมีแต่แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมา แล้วมันจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไง ใช่ ขับรถก็ขับแบบไม่ถนอมไอสัตว์เนี่ย ขับรถแบบขับแบบไม่ถนอมไง เมื่อวานน่ะขับมีคนยืนอยู่ตรงข้างกลวยยางแล้วมีก้อนหินแต่ก้อนเท่าตัวกูนี่แหละ สูงประมาณเนี่ยมันไม่เห็นมันชนก้อนหินเลยอ่ะชนปังเลย แล้วล้อรถกูถึงอะไรอ่ะกระทะหักแตกอ่ะก็เพราะไอสัตว์เนี่ยไปชนไง แล้วเราก็ไม่กล้าซื้อรถใหม่ๆแพงๆนะอันนี้ Fortuner มันเก่าแล้วใช้มา8 ปีตอนนี้มูลค่าแค่300,000ซื้อมา1,850,000เนี่ยใช้มา8 ปีตอนนี้เหลือ300,000ไอสัตว์ ขับรถเดี๋ยวชนฟุตบาทเดี๋ยวชนฟุตบาท เศรษฐามึงต้องจัดการมึงจะปล่อยให้ไอ้พวกรถ10 ล้อมันมาแย่งคนไทยทำงานของคนจีนเป็นหมื่นคันไม่ได้เศรษฐาคนไทยตกงานหมดรถเนี่ยถูกยึดหมดเป็นหมื่นคัน อะ มึงจะมาวันวันเนี่ยแต่งตัวหล่อๆแล้วก็ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้นะไอ้เศรษฐามึงรู้ไหมประชาชนจะทุกข์ยากจะตายหามึงต้องออกกฎหมายยกเลิกกฎหมายเสรีทางการค้ายกเลิกยกเลิกเพราะว่าตอนนี้ฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยเขากีดกันทางการค้าไอ้จีนหมดเลยเขาขึ้นภาษี 200% ทางยุโรปเนี่ยอเมริกาอังกฤษ เยอรมันแคนาดานาโต้ทั้งหมดอ่ะเขาขึ้นภาษีทางการค้าจีนหมดมีมึงคนเดียวแหละไอ้ควาย มีแต่แต่งตัวหล่อๆแล้วก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวไม่ทำงานเลยอ่ะพ่อมึงตายมีแต่ไปจุดพลุที่ฉลองอะไรจุดพลุอ่ะ 6,000 นัดอ่ะที่ภูเก็ตอ่ะ มึงรับรู้ปัญหาของประชาชนหรือเปล่าไอ้สัตว์ เรื่องเตมูมึงต้องจัดการเลยเพราะว่าสินค้ามันไม่มีคุณภาพกูก็โดนมันหลอกไป700 กว่าบาทซื้อมาเป็นของเล่นหมดมันใช้ไม่ได้มึงเข้าใจหรือเปล่าไอ้เศรษฐา เอกอีเอกเอกบอกว่ารักแม่ที่สุด <laughs> เอกอีเอกเอกมันน่ารักนะ เนี่ยเอกอีเอกเอกอ่ะ เขาเป็น FC แม่ดูแม่มันนมนานมากเลยเอกอีเอกเอกอ่ะ มณีวารีบอกก็ไล่ออกแล้วจ้างคนใหม่เสร็จ ไล่ออกยังไงมันเอาเงินกูไปตั้ง6 ล้าน7 ล้านแล้วด้วยตอนนี้จะไล่ออกยังไงไอสัตว์เนี่ย กูทวงมันมาบอกแม่ต่อให้ผมตายผมก็ไม่มีเงินจ่ายแม่เงินเดือนผมแค่ 15,000 จะแดกยังไม่พอเลย มึงรู้หรือเปล่าอีมณีวารีมึงรู้หรือเปล่าอีดอกว่าทำไมไล่มันออกไม่ได้ มันบอกต่อให้แม่ฆ่าผมตายยิงผมตายผมก็ไม่มีจ่าย แม่ก็ได้แต่ศพผมไปมันพูดอย่างเงี้ยไอสัตว์เนี่ย กูโมโหมันเนี่ย เลี้ยงมันดีกันไปไง ไปแดกสุกี้มึงต้องแดกเยอะๆเพราะกูจ่ายเงินไปแล้วไอสัตว์นี่มันแดกแต่ แผ่นเกี๊ยวทอดอ่ะ แล้วจะไปแดกทำไมไอสัตว์วันหลังไม่ต้องแดกกูจะไม่ให้มันแดกต่อไปเนี่ย แดกอะไรไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ก็มึงนั่งดูอย่างเดียวไอสัตว์ ให้มันนั่งดูแล้วให้มันไปซื้อแดกเอง มันจะได้รู้ไงไอสัตว์เนี่ย ลูกหมีรัศมีแบบโพสแคปชั่นเตือนถึงลูกหนี้เป็นหนี้เขาต้องใช้ยังจะพูดจนลูกบวชหลังคู่กรณีโพสเหตุยังไม่ใช้หนี้ให้ไปเคลียร์ที่ศาล มันดัดจริตไอสัตว์เนี่ย เดี๋ยวนี้ไอ้พวกอิสลามเขาไม่ได้ถือศีลเหี้ยอะไรกันหรอกก็มึงดูอย่างไอ้นักศึกษาเด็กคนนั้นน่ะ ที่โดนอีกระเทย ฆ่าทิ้งแล้วเผานั่นน่ะนั่นน่ะขายตัว แล้วอิสลามบอกว่าถ้าไม่ได้ทำพิธีแต่งงานมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้มันสมัยไหนแล้วตั้งแต่ 2,000 ปีก่อนเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้ว ถ้าใช่ทำไมมันจะไปขายบริการจนถูกอีกระเทยแก่ฆ่านั่นน่ะฆ่าแล้วเผาด้วยน่ะ ขายบริการครั้งละ 2,000 แล้วกระเทยแก่ขอเบิ้ลหนึ่งครั้งไอ้คลิป1,000ไป 3,000 แล้วกระเทยแก่ไม่มีเงินจ่าย แล้วมันก็เลยโมโหไปหยุมหัวอีกระเทยมันก็เลยฆ่าทิ้งเลยแล้วเผาเลยเผาตั้งแต่ตอนยังไม่ตาย แล้วยังขโมยมือถือไป แล้วก็เอาไปขโมยมือถือไปอ่ะแล้วก็ไปขาย 7,000 แล้วก็หนีกลับบ้านนอก มันดัดจริตไอสัตว์เนี่ย จนจะตายหายังดัดจริตเนี่ย เดี๋ยวกูหมั่นไส้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเงินค่าน้ำค่าไฟยังไม่มีเลยด้วยไอสัตว์เนี่ยถ้ากูหมั่นไส้ขึ้นมาเนี่ย อดีต CEO YouTube เสียชีวิต เมื่อวานให้มันกลับเร็วตั้ง4 ชั่วโมงไอสัตว์ไปโรงพยาบาลหมอไม่ยอมทำให้โรงพยาบาลพระมงกุฎ บอกวันอังคารค่อยมาทำต้องเป็นศัลยกรรม หมอไม่ยอมทำให้ทีแต่ไอ้พวกพม่าพวกเวียดนามพวกหลบหนีเข้าเมืองเข้ามาเกือบ30 ล้านไปรักษามันทำไม คนไทยพวกมึงยังไม่มีปัญญารักษาเลยโรงพยาบาลแล้วมึงไปรักษาไอ้พวกเหี้ยนั่นทำไม ได้นะคะ12 กล่อง6คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ สลิมมิ้นเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรี10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรี12ห่อ12 14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรี30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีส่งได้300ซอง300แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้สลิมมิ้นไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ ห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วค่ะมีหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงนะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีส่งได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีส่งได้100ซอง100แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีส่งได้140ซอง140แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีส่งได้300ซอง300แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่านะคะกล่องหนึ่งมี10ซองส่งได้10แก้วค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ12กล่องนะคะ 6,000 ไม่ขายขายเพียงแค่ 1,200 ส่งฟรีนะคะส่งได้120ซอง120แก้วค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งไดมอนด์เบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 ส่งฟรีส่งได้120ซอง120แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองส่งได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 ส่งฟรีค่ะส่งได้120ซอง120แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ค่ะไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้สลิมดิ้งช็อก คาปูชิโน่นะคะเป็นกาแฟผสมต้มยูสุกค่ะกล่องนึงมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ นะคะ12 กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 บาทส่งฟรีโปรวันแม่โปรวันแม่ถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ12 กล่อง 1,200 นะคะ 6,000 บาทไม่ขายขายแค่ 1,200 ส่งฟรีชงแค่120 220 แก้วค่ะ